กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงวิเคราะห์บอลเต็งอีกเช่นเคยครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้มีฟุตบอลลงเตะมากมายอยู่หลากหลายลีกครับแต่ผมคัดเน้นสี่คู่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับคู่แรกของวันนี้ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ คู่ที่สองครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ครับ และคู่ที่สามครับลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ และคู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับคู่ดึกสุดห้าทุ่มครึ่งครับ แอสตันวิลล่าครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ รายละเอียดแต่ละคู่จะเป็นยังไงไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับ คู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ปีศาจแดงต่ออยู่หนึ่งลูกครับมาดูในส่วนของสถิติหกนัดหลังสุดที่พบกันมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆครับชนะไปฝั่งละสองครับและเสมอกันสองนัดครับ ในนัดล่าสุดครับแมนยูไปเยือนคริสตัลพาเลซในรังก็ไม่สามารถชนะได้ครับ ยันเสมอได้อย่างเดียวครับมาดูในส่วนของการจัดทัพวันนี้นะครับคาดว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะมาในระบบ สี่สามหนึ่งสอง ครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซครับจะมาในระบบ สี่สามสาม เปิดเกมรุกเต็มที่แน่นอนครับคู่นี้ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ จะว่าไปแล้วครับก่อนที่ไมเคิลคาริกจะประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการครับ ตลอดสามนัดที่ผ่านมาครับทุกรายการของแมนยูจัดอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังไปได้สวยเลยครับ ชนะสองหนแบบไม่แพ้ใครครับและเสมอหนึ่งนัดครับและกดไม่ยั้งร่วมทั้งสิ้นหกประตูเลยทีเดียวครับ เรียกว่าครับกู้ศรัทธาของหลายๆฝ่ายกลับมาได้เร็วมากครับ อย่างไรก็ดีครับการมาของกุนซือใหม่อย่างรารังนิกครับก็ยังน่า คงสานต่อความร้อนแรงได้อยู่ครับแถมคุมกำลังครับบางรายแทบจะหมดโอกาสลงเล่นแล้วก็ยังมีหวังกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้อีกด้วย ฉะนั้นเกมเหย้าในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับประเดิมนายใหม่น่าจะเป็นไปได้สวยแน่นอนครับ สอดคล้องกับทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับกำลังออกทะเลเต็มตัวเลยครับหลังพ่ายแพ้สองจากสามเกมท้ายในลีกครับแบบไม่ชนะใครเลยครับ และโดนยิงไปแล้วร่วมร่วมหกประตูเลยทีเดียวครับและยิ่งไปกว่านั้นครับแมตช์นี้จะไร้เงาของ โจเอลวอร์ดครับที่ติดโทษแบนอีกด้วยครับ เชื่อว่าสภาพแบบนี้ครับต้านทานความกระหายชัยชนะของเจ้าบ้านไม่ไหวแน่นอนครับคู่นี้แนะนำอยู่ต่อดีกว่าครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสกอร์ที่คาดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ขยับมาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้เลยนะครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนของนอริชซิตี้ครับทีมบ๊วยของตารางครับ คู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นสเปอร์ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ คู่นี้พบกันมาแล้วหกครั้งครับจะเป็นทางฝั่งของไก่เดือยทองครับที่เก็บชัยไปได้สามนัดครับเสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัดครับ ในเกม เอฟ เอ ครับล่าสุดครับเอ่อพึ่งนอริชพึ่งมายันเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ถึงในรังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูในส่วนของการจัดทัพของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับตัวรุกอยู่กันเหมือนเดิมครับซอนฮึงมินแฮร์รี่เคนและ มูลล่าครับ ส่วนนอริชซิตี้ครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เปิดเกมรุกเต็มที่เช่นเดียวกันครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่ที่สองของผมเลยนะครับเจ้าบ้านสเปอร์ครับมีแนวโน้มเก็บชัยต่อเนื่องเป็นแมตช์ที่สามติดต่อกันในลีกครับ เพราะตลอดสองเกมที่ผ่านมาของพวกเขาครับสามารถกำชัยรวดและซัดไปนัดละสองประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่าท็อปฟอร์มสุดๆครับ แถมสองทีมที่ชนะครับเป็นมาตรฐานไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นครับบอกเลยว่าสามแนวรุกที่มีทั้งลูคัสมูล่าครับแฮร์รี่เคนและซอนฮึงมินครับปักหลักอยู่ในนั้นครับไว้ใจได้แน่นอนครับ สอดคล้องกับทีมเยือนครับนอริชครับที่พยายามประคองตัวเต็มรูปแบบครับเพื่อเซฟผลการแข่งขัน ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวครับหลังเจ้ารั่วสองเกมท้ายในลีกครับ คู่นี้ครับอย่างไรก็ดีครับการไม่มีมาติออสโทมัสและมิออสลาชิก้าครับสองมิดฟิลด์ที่เป็นหัวใจสำคัญในระยะหลังก็อาจจะส่งผลเสียหายกับทรงบอลในแดนกลางอยู่พอสมควรครับ จึงไม่แปลกครับที่เลทจะเปิดมาเอียงสายสูงขนาดนี้ครับ เมื่อพิจารณาจากเรทราคาและภาพรวมของทั้งคู่แล้วคู่นี้แนะนำอยู่ต่อดีกว่าครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่ไก่เดือยทองครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับคาดว่า ชนะราคาครับชนะเรทราคาแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามของวันนี้เลยนะครับ ลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มตรงครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นลีดยูไนเต็ดต่ออยู่ครึ่งลูกครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ คู่นี้อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆครับชนะไปฝั่งละสองนัดและเสมอกันสองนัดครับ ในเกมล่าสุดครับลีดยูไนเต็ดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่นแต่ก็เสมอกลับออกมาได้ครับ มาดูในส่วนของการจัดทัพของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ ลีดยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นครับจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับ และทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับกลางแน่นๆครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่ที่สามของผมเลยนะครับ แม้ว่าฟอร์มของเจ้าถิ่นลีดครับอาจจะไม่ดีต่อเนื่องจนน่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับแต่อย่างน้อยๆครับพวกเขาก็ยังมีการเก็บชัยให้เห็นอยู่บ้างพอได้ลุ้นครับ ซึ่งตลอดห้าเกมที่ผ่านมาครับแพ้เพียงครั้งเดียวให้กับสเปอร์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเท่านั้นครับที่เหลือชนะสองเสมอสองครับและยิงรวมทั้งสิ้นห้าประตูครับ วันนี้ครับสภาพความพร้อมของทีมก็ไม่มีอะไรเข้ามากระทบเพิ่มเติมอีกด้วยครับสวนทางกับทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับ ที่แพ้เห็นอย่างชัดครับก็คือแพ้ห้าจากเกมลีกหลังสุดครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินๆร่วมสิบสามประตูเลยทีเดียวครับ แถมสภาพความพร้อมของทีมครับขุมกำลังก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมอีกมากมายครับโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูกับแนวรับครับ ซึ่งเป็นเหล่าบรรดาแกนหลักทั้งสิ้นครับจึงไม่แปลกใจครับที่เจ้าบ้านมีโอกาสเปิดรังฟาดชัยสูงครับ คู่นี้ผมแนะนำไปที่ยุงทองลีดยูไนเต็ดดีกว่าครับ คาดว่าจะ เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ไปได้ครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าถิ่นลีดยูไนเต็ดครับสกอร์ที่คาดครับลีดยูไนเต็ดชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ และมาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ แอสตันวิลล่าครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าต่ออยู่ปอปอครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ดูจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าชนะไปถึง สามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ต่อแอสตันวิลล่าสองนัดครับ ขยับมาดูของส่วนในการจัดทัพของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แล้วฝั่งผู้มาเยือนอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่ที่สี่คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้เลยนะครับ แม้ว่าทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมีเกมกลางสัปดาห์กับนาโปลีในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรออยู่ก็จริงครับ แต่การเผชิญหน้ากับศิษย์เก่าสมัยคุมทีมลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวออกมายกย่องชื่นชมการทำงานของเจอราร์ดอย่างมากครับ นั่นหมายความว่าเกมนี้ครับก็ยังคงต้องเน้นเป็นพิเศษครับ เพื่อเป็นการเคารพซึ่งกันและกันครับประกอบกับฟอร์มระยะหลังของจิ้งจอกสยามครับค่อนข้างโหดเอาเรื่องครับโดยเฉพาะเกมรุกครับที่กดไปแล้วเก้าประตูเลยทีเดียวตลอดสามนัดท้ายทุกรายการครับ ซึ่งเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งครับ เชื่อว่าครับหากสามารถแก้ไขปัญหาแนวรับพลาดง่ายลงไปได้ครับก็คงจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับแคสเปอร์ชไมเคิลได้อย่างแน่นอนครับ และลดอัตราการเสียประตูได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับ ขณะเดียวกันครับทางด้านแอสตันวิลล่าครับในแมตช์ที่ต้องท้าชนกับของจริงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาก็ทำได้ดีไม่เลวเลยครับ ในช่วงครึ่งหลังครับแต่ครึ่งแรกที่โดนบทจนเสียสองประตูรวดก็เป็นอีกสิ่งครับที่มองข้ามไม่ได้ครับ ฉะนั้นครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งสองทีมแล้ว คู่นี้ผมแนะนำอยู่รองรอลุ้นสองมุมคุ้มกว่าครับ เพราะว่าครับเลสเตอร์ซิตี้น่าจะยันเสมอหรืออาจจะพลิกชนะ เก็บชัยกลับออกมาได้ครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ สกอร์ที่คาดครับเลสเตอร์ซิตี้ยันเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ